จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาอีกแล้วกับคลิปใหม่ มีอุปกรณ์ประกอบฉากอีกแล้ว มื้อนี้ให้สาวยาว่าอันโพธิ์ดำโพธิ์แดงแล้วกัน สายคำนวณ สายคำนวณสิพาคำนวณหยังมื้อนี้ มันใช้ได้อยู่เด้ เป็นประโยชน์อยู่เด้ ในการนักคำนวณในการตีดัมมี่บ้านเฮานะคะ สายคำนวณ คำนวณต้องวางแผนเด้อค่ะ อันเรื่องเงินนั่นก็บ่ได้ว่าดีเลิศกว่าประเทศอื่นเขาดอก ก็พอๆ ปานกันกับอิสราเอล เกาหลี อย่างที่บอกแหละ เวลาคนถามก็สิบอกว่าได้เป็นแสนพุ้นละ เขาเจ้าอยากรู้เนาะ รายได้บ่ได้ขี้ตั๋วเด้อนี่ แสนกว่าพุ้นล่ะ แต่ว่ามันบ่เหลือ บัดทีนี้ก็เลยมีแผนสอง ต้องหาผัวซอยนะคะ ต้องหาผู้ซอยนะคะ แบบตามกำหนดการนำเด้ หาโดนหลายก็ค้านเด้ มันต้องมีกำหนดการ หาบ่ได้ก็เมือ นั่นคือแผนการนะคะ ไปหากินแถวบ้านเฮาก็ได้อยู่ พอๆ ปานกันนะคะ กะ อันนี้กะสำหรับตลาดอันซิดนีย์เด้อจ้ะ อันนี้ผัวมันก็มีหลายตลาด ตลาดไทย ตลาดลาว ตลาดยุโรป อันไหนก็ว่าไป อันนี้ขอเป็นอันตลาดซิดนีย์นะคะ ตลาดซิดนีย์นะคะ บ่ได้เคยมีผัวตลาดอื่น มีอยู่ตลาดเดียวนี่แหละ ว่าสิว่าก็กำหนด 2 ปีในการหาผัว เพื่อสิซอยหนีจากวีซ่านักเรียน ค่าใช้จ่ายหลายเหลือเกินนะคะ เพื่อสิลองอยู่ประเทศนี้นะคะ นั่นคือแผน ทุกคนก็สิวางแผนพอๆ ปานกันนั่นแหละเนาะ แต่แผนไผสิสำเร็จนะคะ เพราะว่าเฮาต้องเห็นแล้วว่าอันตลาดซิดนีย์นี่ การแข่งขันหาผัวสูงคักนะคะ อันโตล่อซื้อกินบ่อึดค่ะ บ่อึดอีหลี เพราะว่าอยู่นี่มีซ่องถูกกฎหมายนะคะ อันพวกฉันสวย คือว่าอันนั้นคือมีประโยชน์ในเฉพาะเรื่องนั้นนะ ก็สิตกไปนะคะ เขาเจ้าไปซื้อกินได้ง่ายสบาย บ่ปวดหัว ปวดประสาท ต้องเอาใจจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ สายซื้อกินก็หลายคัก ว่าซั่น สายสู่ขอกสู่ข้าว พอแซ่บๆ นัวๆ หน่อยหนึ่งตามร้านนวดก็บ่อึดนะคะ เฮาต้องมีวางแผนการตลาดให้มันดี เพราะว่าคู่ต่อสู้มันหลายคักนะคะ บัดทีนี้แผนของเจ้าของผู้ใดสิเอาปรับไปใช้ได้ก็ไปใช้เด้อนะคะ บ่ได้ว่ากัน บ่ได้หวงห้าม บ่ได้จดสงวนลิขสิทธิ์นะคะ สวยเซ็กซี่ได้ปานนี้ล่ะ ก็ได้อยู่ภายในเวลาที่กำหนดบ่เกิน 2 ปีนะคะ บ่เกิน 2 ปี เพราะว่าเป็นคนขี้เบื่อ กะไว้ว่าเอาประสบการณ์ชีวิตอยู่นี่จัก 2 ปี ก็หนีไปประเทศอื่นแล้วล่ะ ว่าซั่น มักเที่ยวเนาะ อยากเห็นโลกภายนอก แต่ว่าก็อยู่นี่มาแล้วจะ 9 ปีแล้วล่ะวะ ก็คืออันนี้ของเจ้าของนะคะ ส่วนโต ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เอาไปใช้ได้ก็ไปใช้นะคะ อันนี้ก็คือ อ้างมันไปโลดนะคะ อย่าสิว่าผู้ชายบ่หาผลประโยชน์จากเฮาเนาะ เฮาก็ยังหาผลประโยชน์จากเขา เฮามีประโยชน์อิหยังให้เขาล่ะ สรรพคุณ บอกออกมาโลดจั่งซี้ เฮ็ดงานกิน เลี้ยงเจ้าของมาโดนแล้ว บ่ต้องห่วงเรื่องนั้นนะคะ ฉันสามารถเฮ็ดงานได้ พ่อแม่ก็บ่ได้ว่าเป็นคือในละครวิทยุเป็นไง แล่นหุ้มแต่มากินแจกเงินก็บ่แม่นนะ ค่อนข้างขี้ถี่นะคะ เจ้าของนี่นะ บ่มีดอกเรื่องนั้นน่ะนะ เลี้ยงแต่แม่คนเดียวนี่ล่ะ จ่ายแต่ค่ากับข้าว เลี้ยงแม่บ่ต้องห่วงดอก แม่ฉันสิเลี้ยงเอง เลี้ยงแต่ฉันคนเดียวนี่ล่ะ แล้วเฮาก็มีบ้านมีช่องอยู่ มีที่ไร่ที่นาอยู่ ก็บอกเขาไปนะคะ เขาสิได้รู้ว่าเฮามีประโยชน์นะคะ อันบ่มีประโยชน์หลายๆ เขาก็บ่เอาปานใดเด้อล่ะ มีแต่อันความงามอย่างเดียวว่าซั่น หลายๆ คนก็แล้วแต่ทางเนาะ ทางไผทางมัน ถ้าผู้ใดสิเห็นว่าทางนี้เป็นประโยชน์ก็เอาไปใช้เอานะคะ เพราะเห็นมาคาแต่จะต้องรักกันจริง จะเป็นคนใจดำมองหาแต่ผลประโยชน์ว่าซั่น มีคนเคยว่าให้เฮาอยู่ มองหาผัวก็หาผลประโยชน์ไปนำเด้ มันมีประโยชน์กับเฮาบ่ ผัวมันมีประโยชน์กับเฮาบ่ เฮามีประโยชน์กับผัวบ่ เอ้า มันก็ต้องเสมอภาคเท่าๆ เทียมกันแหน่จักหน่อย หาเลี้ยงเจ้าของได้ยืนหนึ่งไว้ก่อนนะคะ อันนี้เฮ็ดมาโดนแล้ว ตอนแรกก็บ่ได้คิดว่าสิเอาผัวนะคะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เมื่อย ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะ ก็สิดันทุรังเฮ็ดกะด้อกะเดี้ยแท้ เก่งคักก็บ่แม่นเด้อ เฮาเป็นแม่ญิง เฮาใช้ความเป็นแม่ญิงให้มันเป็นประโยชน์นะคะ อันนี้คือแนวทางการหาผัวของไผของมันน่ะเนาะ อันนี้ของพ่อดำพ่อแดงสิพาคำนวณเนาะ ถ้ามันมีประโยชน์ก็จั่งเอา เฮามีประโยชน์เขาก็จั่งสิเอานะคะ เสมอกัน พอๆ ปานกัน เฮาก็ซอยเขาได้ เขาก็ซอยเฮาได้ ว่าซั่น พ่อดำพ่อแดงก็สิบ่ได้ว่าเป็นอาศัยสายว่าให้ผัวรอผัวเลี้ยงนอนกินข้าวอยู่บ้านก็บ่แม่นนะคะ พ่อดำพ่อแดงนี่ค่อนข้างงกเด้ ต้องการเงินสูงนะคะ ต้องการเงินมาตลอดนั่นแหละ ที่เล่นไพ่เนี่ย รู้แล้ว รู้แต่โดนแล้วว่าเจ้าของต้องการหยัง ต้องการเงินมาซื้อข้าวกิน แต่ความฐานะทางบ้านค่อนข้างจนนะคะ เรื่องเงินเลยเป็นปัญหา เรื่องเงินก็เลยสำคัญสำหรับพ่อดำพ่อแดงเลยจ้ะ ก็เลยต้องคำนวณก่อนว่าผัวน่ะมีประโยชน์บ่ เฮาก็อ้างเขาแหน่ว่าเฮาก็มีประโยชน์อยู่นะคะ อันนี้ก็คือพ่อดำพ่อแดงก็สำเร็จแล้วนะคะ พ่อดำพ่อแดงก็สิ อันเซ็กซี่ไปแล่นแย่งเอาฉันสวยเรื่องนั้น พ่อดำพ่อแดงขอผ่านนะคะ บ่แม่นทางนะ ทางสายพ่อดำพ่อแดงก็สิวางแผนประมาณนี้นะจ๊ะ ผู้ใดสิอยากเอาไปใช้นะ สำหรับผู้มาฮอดนี่หรือผู้กำลังสิมาแล้วก็เลยนะคะ เอาผัวให้มีประโยชน์นะคะ อันแซ่บๆ หล่อๆ นั่นน่ะ อันอยากไปกินยามใดก็ลอยไปก็ได้อยู่ บางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่จั่งซั้นอยู่นะ บางคนก็หล่อซื่อๆ มันบ่แซ่บนะ สวยแต่รูปจูบบ่หอมก็มีเด้อ ว่าซั่น คือกันละกับแม่ญิงอะเนาะ อันหล่อๆ คิดว่าสิแซ่บว่าซั่น บ่ปานใด บ่ปานใด ขอบอกบ่ปานใด บ่ปานใด บ่แซ่บปานใด เรื่องนั้นผ่านนะ บ่ผ่าน โอ้ย บ่ผ่าน ผ่านหรือบ่ผ่านก็บ่รู้นะ มาลองเบิ่งกันเอานะคะ อันนี้เทคนิคของการหาผัวตลาดออสเตรเลีย ตลาดซิดนีย์แล้วกันนะคะ ผู้ใดมักกะท็อปิกนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ อย่าสิเบิ่งซื่อๆ หลาย เฮ็ดโตเป็นประโยชน์แหน่นะ กดไลค์กดแชร์เพื่อพ่อดำพ่อแดงสิได้ไปหาเฮ็ดเวียกแนวใหม่นะคะ เพื่อสิได้ดัง แล้วก็สิเกษียณอีหยังไปจั่งซี้นะ หาเฮ็ดแนวอื่นจั่งซี้ พ่อดำพ่อแดงก็นวดมาโดนแล้วก็เมื่อยอยู่เด้นะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ละจ้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ว่าซั่น กดติดตามมานะจ๊ะ จบสำหรับคลิปมื้อนี้จ้า